นะครับชาวบ้าน นะครับประชาชนทั่วไปเนี่ยที่อยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับอำเภอ วัฒนานครอำเภอวังน้ำเย็นที่จังหวัดสระแก้วนะครับให้มาเปิดบัญชีออนไลน์ของธนาคารครับซึ่งในการเปิดครั้งหนึ่งเนี่ย ก็จะเปิดครั้งละประมาณ 7-8 บัญชีครับ แต่ทีนี้เนี่ยตัวบัญชีเนี่ยจะยัง ไม่ถูกเอาไปใช้กระทำความผิดในทันทีนะครับซึ่งก็จะมีกระบวนการเนี่ยนายหน้านะครับ พาตัวคนที่เป็นคนที่เปิดบัญชีม้าเนี่ยข้ามไปยัง ประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็นำตัว ชาวบ้านต่างๆเหล่านี้เนี่ยเข้าไป พักอาศัยอยู่ในบ้านนะครับเป็นสถานที่ที่เตรียมไว้ซึ่งในบ้านเนี่ย ก็จะอยู่กันประมาณ 40-50 คนนะครับ ไม่ว่าจะถูกหลอกหรือว่าเป็น ถูก แอปดูดเงินนะครับทันทีที่เงินเข้ามาที่บัญชีเนี่ยชาวจีนที่เป็น นายทุนอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยก็จะ เรียก คนที่เป็นบัญชีม้าต่างๆเหล่านี้นะครับ นำแอปพลิเคชันที่เปิดไว้แล้วเนี่ยมาสแกนหน้าครับเพื่อโอนเงินเนี่ยไปทำการซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีต่อไปนะครับคนที่เป็นบัญชีม้าเนี่ยนอกเหนือจากการเปิดบัญชีเนี่ยก็จะมีการเปิดบัญชี คริปโตเคอเรนซีต่างๆไว้ด้วยนะครับ อย่างเช่นบัญชี Binance หรือว่าบัญชี OKX หรือว่าบัญชีคริปโตเคอเรนซีอื่นๆนะครับ ซึ่งเราก็ได้ย้อนถอยกลับมาดูนะครับ เราก็ พบว่า ตั้งแต่เปิดศูนย์ AOC มานะครับ แล้วก็จากการติดตามสะกดรอยเนี่ย มันจะมีจุดเส้นทางธรรมชาติอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งใช้เป็นจุดที่ คนที่เป็นบัญชีม้าเนี่ยจะต้องเดินทาง ผ่านช่องทางนี้ข้ามไปนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยเส้นทางนี้เนี่ยมันจะมีคนข้ามเนี่ยประมาณ วันละประมาณ 60-70 คนนะครับ ซึ่งคร่าวๆเนี่ยก็จะตกประมาณเดือนละ 2,000 คนนะครับ ในช่วงของการทำ AOC เนี่ยเราพบว่าน่าเชื่อว่าจะมีคนข้ามเนี่ยประมาณ 6-7,000 คนนะครับ ซึ่งสภาพแบบนี้เนี่ยมันทำให้บัญชีม้าเนี่ยมันถูกเติมเข้าไปให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่อยๆนะครับทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยมันเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ ทีนี้จึง มาคิดมาหาวิธีการนะครับ ก็คือการตัดเส้นทางธรรมชาติที่ช่วยเติมบัญชีม้าเนี่ยไปให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ จากการสืบสวนจากการหรือว่าที่เล้ากายนะครับ จึง ได้มีการ สะกดรอยนะครับ คนร้ายอยู่คนหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมา พบว่า มีคนที่มีตำหนิรูปพรรณเนี่ยเป็นชาวจีนนะครับ ลักษณะแต่งตัวดีน่าจะเป็นนายทุนนะครับ มีการข้ามผ่านช่องทางธรรมชาตินี้มานะครับ จึงได้มีการประสานกับทาง เจ้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับ เนื่องจากคนจีนรายนี้มีการ นัดแนะให้คนมารับนะครับ แล้วเดินทางมุ่งหน้าเข้ามาที่กรุงเทพนะครับ จากการ สกัดจับนะครับ และทำงานร่วมกับทางตำรวจจีนเนี่ยก็พบว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายแดงของ อินเตอร์โพลนะครับ ซึ่งมีการทำความผิดหลอกลวงคนจีนที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งมีผู้เสียหายเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้เนี่ยจำนวน 121 รายนะครับ คิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ 40 ล้านหยวนจีนนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีการตั้งรางวัลนำจับโดยรัฐบาลจีนเอาไว้นะครับ โดยจากการประสานข้อมูลเนี่ยพบว่าคนจีนคนนี้เนี่ยจะ เป็น